สวัสดีวันอาทิตย์ยามบ่ายแก่ๆครับเพื่อนๆที่รักแฟนเพลงที่รักทุกท่าน กลับมาพบกับโหมดทำงาน ไม่มีวันหยุด จะหยุดไม่ได้เมื่อมีของออกมาก็ต้องไปเก็บ เก็บมาแล้วก็ต้องรีบแปรรูปส่งแม่ค้าในวันรุ่งขึ้น ไม่งั้นของจะไม่สดนะครับ นี่คืองานที่ไม่มีวันหยุด ไม่เหมือนงานประจำนี่จะหยุดเสาร์อาทิตย์หรือเฉพาะวันอาทิตย์ แต่งานส่วนตัวนี่มันถ้ามีของออกมา จะหยุดไม่ได้ไม่งั้นของแก่หมด อย่างที่บอกมะรุมถ้าเขาออกเป็นฝักแล้วจะแก่เร็วมาก ต้องออกไปเก็บ ขณะไปเก็บก็ต้องดูว่าที่เหลือนี่ประมาณกี่วัน ถึงจะเข้ามาเก็บได้อีกนี่ต้องใช้ประสบการณ์ <laughs> คือทำมา10 กว่าปีนี่ก็พอจะรู้ อย่างว่าวันนี้เราไปเก็บเนี่ย เก็บฝักที่ใหญ่ ๆ มาแล้วรุ่นน้องๆต่อไปก็ต้องคำนวณว่าอีกกี่วัน3 วัน 4 วัน 5 วันอะไรเงี้ย ไม่งั้นถ้าเราไม่คำนวณเข้าไปก็เก็บได้ไม่คุ้มค่าน้ำมันรถนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ที่ทำมาครับ ก็ฝากอีกครั้งนึงครับ ครั้งที่ร้อยเท่าไหร่ไม่ทราบว่า ใครที่มีที่อยู่ว่างๆหามะรุมไปปลูกกับกล้วยน้ำว้านี่ เสือนอนกินครับ ขายได้ตลอดปี ไม่มีคำว่าขายไม่ได้นะครับ มีแต่คำว่าไม่มีของให้เขาขาย หรือของไม่พอให้แม่ค้าขาย ก็อยากจะฝากไปสำหรับท่านที่มีมะรุมอยู่นะครับ พยายามปลูกเยอะๆหลายๆต้น หาพันธุ์ฝักใหญ่ๆยาวๆแบบนี้มาปลูก จะทุ่นเวลาในการแปรรูป แล้วก็แม่ค้าก็จะชอบเนื้อจะเต็มนะครับ เวลาแปรรูปออกมานี่เนื้อจะเต็ม แล้วก็ลูกค้าก็จะชอบทั้งร้านขายแกงและร้านขายผัก เขาต้องเน้นมาเอาฝักใหญ่ๆนะครับ แบบนี้ ก็อยู่ที่ว่าท่านต้องหาพันธุ์เม็ดพันธุ์ใหญ่ๆ เม็ดพันธุ์ใหญ่พอเขาโตขึ้นมาเขาก็จะออกฝักใหญ่เหมือนเม็ดพันธุ์ของเขานะครับ อันนี้ไม่มีการกลายพันธุ์อันนี้ ขอยืนยันเพราะว่าทำมา10 กว่าปีนี่จะรับความรู้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่ผมไปขอซื้อเม็ดพันธุ์เข้ามาเขาบอกว่าถ้าจะให้ฝักใหญ่ยาวก็ต้องเลือกเม็ดใหญ่ๆเผื่อเขาออกมาเขาก็จะทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> อย่างที่เห็น <laughs> ครับ งานง่ายๆครับ ปลูกมะรุมเก็บมาแปรรูปส่งแม่ค้าตลาดง่ายๆ งานเบาๆ ผู้สูงอายุทำได้สบายนะครับ แก้เหงาได้ดีที่สำคัญได้ตังค์ใช้เนี่ยน่าสนใจมาก <laughs> นะครับ ออกกำลังได้สุขภาพแล้วยังได้ตังค์ใช้เนี่ยเรียกได้สองเด้ง ได้สองต่ออะไรพวกนี้นะครับเหมือนกับซื้อหวยแล้วถูกทั้งบนทั้งล่าง <laughs> โอเคนะครับเราจะได้แปรรูปส่งแม่ค้าเพิ่งจะได้ไป3 กิโลยังขาย2 กิโลโอเคครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ